มาดูแปลงผักครับ ตอนเที่ยงแล้วนะครับ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับ ยังหนาวอยู่ ยังหนาวอยู่สังเกตครับ สังเกต นี่ครับ ผู้ป่วยก็จะออกมานั่งนะครับ ตากแดดนะครับ มันเย็นจริงๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับ นะ นี่ตอนเที่ยงแล้วนะครับ ตอนเที่ยงแล้วนะครับ นี่เที่ยงแล้วนะครับ โอ้ มานั่งข้างนอกเหมือนกันไม่ไหว อยู่ข้างในมันเย็น เย็นแล้วมันจะตึงครับ ก็มานั่งข้างนอกครับ นั่งเล่นข้างนอกครับ อยู่แปลงผักนี่แหละ อยู่หน้าร้านนี่แหละครับ อยู่หน้าร้านนวดนี่นะครับ นู่นครับ เห็นไหม นี่ อ้าว ผมพูดเล่นครับ นั่น ตากแดดเหมือนกันครับ หนาวครับ อยู่ข้างใน เวลาข้าวเที่ยงกันแล้วครับ วันนี้ก็มีส้มตำนะครับ ส้มตำกับผัดกะเพราไก่ แล้วก็ไข่ดาวนะครับ อันนี้ก็ออกมากันทุกคนครับ ยกเว้นในป๊อกนะครับ ป๊อกออกมาไม่ได้ครับ ป๊อกมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจ็บครับ เดินไม่ได้นะครับ ต้องเอาไปเสิร์ฟ โอ้ นี่ครับ บรรยากาศตอนเที่ยงๆครับ ออกจากป่าผักนะครับ แล้วก็เข้ามาข้างในพอดี โอ้ เข้ามาข้างในก็เย็นครับ นี่ครับ วันนี้แม่ครัว ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ กำลังลุยครับ นี่ครับ
น้องที่ว่ากระดูกหนีบเส้นเมื่อวานเนี้ย พรุ่งนี้จะมา หายทันไหม
นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเที่ยงๆนะครับ
ไอ้
ที่มาจากตกใจ อ๋อ อ๋อ เปลี่ยนใจกลับ
เปลี่ยนใจ พี่ไม่รู้นะว่าจะทันหรือเปล่า พี่ไม่รู้นะครับ ผมดีขึ้นก็พอ ถ้าเกิดว่าหมอหายแล้วผมจะมารักษาต่อได้
ก็
แต่ไม่อยู่แล้วใช่ไหม ไม่ได้ไปกลับ
แมน ดีแข็งไงเมื่อวานนี่
แกคุยกับผมอยู่นะก่อนกลับ ผมว่านอนอยู่เนี่ยดีที่สุด ถ้าเดินทางไปกลับน่ะ เป็นการรักษายืดเยื้อ แล้วญาติพี่น้องแกก็ เออ ใช่ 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 เห็นด้วย
เพิ่นก็มาหายอยู่นี่เนาะ
ใช่ ว่าพี่คนที่มาก่อนน่ะ แกก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็นอนอยู่ที่นี่ดีกว่า
แม่น แต่ปูมั่นใจว่าหมอจะต้องพยายามเอาเส้นออกให้เราจนได้
แม่นก่อนกลับเพราะว่าครับ
ก่อนที่เพิ่นสิกลับอ่ะเพราะว่าเพิ่นสิบ่ค้างคนไข้ไว้
แม่นดีดอก
หมอก็มีงานแล้วหมอ
เมื่อวานนี่เสียงดังปุ๊ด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  เราเลยโล่งแฮง
แกเดินยิ้มออกไปเลยนะเมื่อวานเนี่ย
ยิ้มออกไปเลย
ครับ ตอนนี้แกก่อนจะกลับเนี่ยยืนคุยกับผมอยู่แป๊บหนึ่งผมก็นอนที่นี่แหละนอนที่นี่แหละ ได้เวลากินข้าวกันนะครับ ก็จะมีคนไข้มานะครับมีคนไข้มาอีกหนึ่งนะครับ ได้เวลากินข้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยทำต่อ